สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์สูตรแตงกวาดองนะคะ แตงกวาต้องแช่น้ำไว้ก่อน สองชั่วโมงนะคะ ถึงจะใช้ได้ เอามือกดๆให้แตงกวาท่วมน้ำเลยนะคะ วัตถุดิบที่ต้องใช้นะคะ มีดอกผักชีลาว horseradish กระเทียม แล้วก็เกลือนะคะ แตงกวา แล้วก็น้ำร้อนค่ะ อันดับแรกนะคะ เอาดอกผักชีลาวใส่ลงไปทุกขวดเลยนะคะ ตามด้วย horseradish ค่ะ อย่างละ สองถึงสาม ชิ้นนะคะ ตามด้วยกระเทียม ขวดละ สองถึงสาม ชิ้นเหมือนกันค่ะ กว่าเราจะใช้ตรงขั้วมันนะคะ ยัดลงไปข้างล่าง ใส่ไปจนเต็มขวดเลยนะคะ คือเราต้องยัดแตงกวาให้แน่นๆเลยนะคะ พอเคาะแล้วแตงกวาไม่หลุดออกมาจากขวด ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนแตงกวาที่แตกนะคะ เราต้องเอาออกนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ พอยัดแตงกวาเสร็จเรียบร้อยเรามาเตรียมน้ำร้อนนะคะ หนึ่งลิตร ต่อเกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่งลิตรนะคะ คนๆให้เกลือละลาย พอเกลือละลายได้ที่ก็เอาน้ำร้อนเทใส่ไปในขวดแตงกวาเลยค่ะ เทไปให้ท่วมแตงกวาเลยนะคะ ก็ต้องท่วมแตงกวานะคะ แตงกวาดองสูตรนี้จะอยู่ที่ประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ถึงจะใช้ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง แตงกวาจะอร่อยกลมกล่อมไม่เปรี้ยวเกินไปและไม่เค็มจนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ ปิดให้สนิทเลย ของหนูจะเขียนวันที่ไว้ก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเจ็ด จะเปิดกินอีกทีคือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนแปด นะคะ เพราะว่าจะไว้ให้ครบหนึ่งเดือน มันจะอร่อยกว่า แล้วก็ไม่เปรี้ยวและไม่เค็มจนเกินไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ